ตอนนี้เรากำลังอยู่ในการ ยำ กัญชากันอยู่นะฮะ จากแอปของ Play สโตร์ นะฮะบุหรี่สมจริงครับพิมพ์เข้าไปเลยครับ เหมือนมากนะฮะ ลองไปดูดดูฮะดูดตรงที่มีรูอะครับ รูหูฟังนะครับ
อย่าไปดูดรูอะไรนะมันจะ
ไม่ใช่รูที่คุณคิดนะครับ ม้วนแล้วนะตอนนี้
แดกน้ำก่อน
คนทำนี่ตั้งใจอย่างมากนะฮะ พอทำมา2 ชั่วโมงฮะแล้วแม่งเด้งฮะ
เด้งทุกครั้ง
เอาครับขึ้นไปแล้ว
ล้นตูด
ลนมานิดนึงครับเอาละฮะ เอาดูดแล้วนะฮะเริ่มแล้วนะฮะจะมีไฟขึ้นที่หัวนะฮะ ถ้าดูดเร็วมันก็จะหมดเร็วนะครับ แต่ถ้าดูดช้ามันก็จะหมดเร็วเหมือนกันครับ แล้วแต่แอปมันครับ บางทีมันก็กวนตีนครับ
บางทีแม่งไม่ดูดแม่งไฟลุกขึ้นเอง
นี่ครับดูหน้าคนที่เสนอแอปนี้มานะฮะให้เพื่อนเหี้ยนะฮะ
มันหักเรื่องไหนวะเนี่ย
ขออภัยที่ใช้เวลาเยอะนะฮะ
หลัก
เพราะยำเสมือนจริงมากครับ
เหี้ย
หมดแล้วเหรอวะ
หมดแล้วนะครับ
พอแล้วครับ
เมาไหม